สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบ เครื่องยนต์นะครับคันนี้ Chevrolet ปี 08 นะครับมาด้วยอาการ เครื่องยนต์เร่งได้แค่ 2,000 รอบนะ ประมาณ 2,200 รอบตัดรอบแล้วนะฮะวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ได้นะ เร่งแซงก็ไม่ได้นะยิ่งเหยียบคันเร่งก็ได้แค่นั้นนะเหยียบแล้วว่าวเหยียบแล้วว่าวนะครับ วิ่งไม่ไปแล้วคันนี้นะ FC ของเรานะคันนี้ไปทำอะไรมามั่งนะครับ หนึ่งเลยนะเปลี่ยน Air 4 มาหนึ่งตัวใหม่ๆเลยนะ ตัวนี้ Air 4 ใหม่ๆหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ดูระบบสายไฟใหม่นะเห็นไหมครับมีรอยพันมา ใหม่หมดเลยรื้อมาหมดแล้วนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะว่าเป็นแบบไหนนะครับมาดูด้านในกันนะครับคันนี้นะ เปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทก็ติดยากด้วยนะลากยาวด้วยนะ มีการสตาร์ทลากยาวมาด้วยนะดูนะ เอาเงียบ นี่นะ สตาร์ทลากยาวนะแล้วก็เวลาเร่งมีเสียงเคกด้วยนะ นี่ กดหนักๆนะกดหนักๆได้ นี่นะ เนี่ยเร่งแรงๆ กดจนสุดเท้าแล้วนะครับ เนี่ย ได้แค่ 2,000 รอบนะครับ นี่ นะ แล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะตัวนี้เดี๋ยวผมจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนที่จะทำการ ซ่อมนะว่าคันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เนี่ยคันนี้นะ เรานำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแล้วนะเกี่ยวกับ แรงดันน้ำมันนะไม่ได้นะคันนี้ เข้าโหมด safe เลยนะ ไม่ให้เร่งเครื่องนะให้เร่งแค่2,000 รอบรอบตัดไปเลยนะครับ คันนี้นะเรา ปรึกษากับ FC แล้วนะฮะคือ จะทำการยก หัวฉีดหรือว่า ถอดหัวฉีดออกมา test เช็คก่อนที่จะ ซ่อมจุดอื่นนะเพราะว่าด้านนอก FC ทำมาหมดแล้วนะ ไล่ระบบอากาศหมดแล้วนะฮะแล้วก็สายไฟ เบื้องต้นเลยทำมาหมดแล้วนะฮะ จับโค้ด โค้ดบอกว่าเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันนะครับ ก็ จะให้ FC เปิดฝาวาล์วนะเปลี่ยนล็อกยางฝาวาล์วเพราะว่ามีรั่วซึมนะครับรั่วซึมตามขอบ แล้วก็เบ้าหัวฉีดก็รั่วนะรางหัวฉีดรั่วหมดทุกจุดนะครับคันนี้ ก็ ยกเปลี่ยนอะไรด้านบนแล้วก็เทสหัวฉีดกันนะครับ ว่าคันนี้นะ จะจบไหมฮะหลังจากที่เรา เช็คเทสหัวฉีดแล้วนะครับ ก็ รอดูรอชมรอตามนะคันนี้นะเร่งได้แค่ 2,000 รอบนะกับอาการที่มาจะหายไปไหมนะครับ ไปต่อนะครับคันนี้เรา ยกออกมาแล้วนะฮะ ยกออกมาแล้วนะหัวฉีด นะครับ ดู สภาพหัวฉีดกันยังร้อนอยู่ นี่ เผาไหม้ไม่ดีนะหัวฉีดที่แฉะเลยนะครับ แฉะอะไรเผาไหม้ไม่ดีนะครับ คันนี้มีร่องรอยของการรั่วของแหวนหัวฉีดนะแต่ไม่เยอะนะ เพิ่งเริ่มต้นจะรั่วนะฮะ ก็เดี๋ยว เราไป ดูหัวฉีดด้วยกันนะว่าคันนี้จะฉีดมากฉีดน้อยยังไงหรือว่าตันไปเลยนะครับ เข้าโหมด safe ไปเลยนะก็คือ เครื่องเร่งได้แค่ 2,000 รอบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะนำหัวฉีด มากดอัด แรงดันไหลกลับดูนะครับ โอ้นะครับ ไหลลงวูดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอ้โหไหลกลับไวมากนะอย่างนี้ หัวฉีดตันแน่นอนนะครับ หัวฉีดตันแน่นอน 1,000,000% นะครับ เดี๋ยวกดยกดูซิ เป็นยังไงมั่ง นี่ฮะ หัวฉีด โอ้โห ไม่ออกเลยฮะแล้วดูไหลกลับนะหยดติ๋ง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 เลยไหวไหมไหวไหมบ้างนะเห็นไหม นี่ 1,000,000% นะครับ ชัดเจนเปลี่ยนนะอันนี้เปลี่ยนปลายหัวฉีดน่าจะจบนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนปลายแล้วมาเทสกันดูนะครับ ผมจะให้ดูเข็มไหลกลับนะฮะ สังเกตไหมว่าเข็มตกช้านะครับ ต่างจากตอนแรกนะครับผม นี่นะ ของเก่าเขาจะไหลปืดลงมาเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ใช้ได้นะปกตินะครับ ทีนี้ ผมจะเทสนะฮะ ผมจะเทส ดูการฉีดนะครับ เห็นไหมครับ สวยเลยนะออกเป็นฝอยเป็นละอองเป็นเส้นเลยนะครับ สามหัวตรงนี้นะผม เทสเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวนำไปใส่ในรถนะครับผม ไปต่อครับไปต่อนะในเชฟโรเลตคันนี้นะครับเป็น เครื่องยนต์ 2.5 นะฮะ คันนี้เรา ใส่หัวฉีดกลับไปแล้วนะครับใส่หัวฉีดกลับไปแล้วนะ เราทำการตั้งวาล์ว ID เสียใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนปลายหัวฉีดเปลี่ยน ยางฝาวาล์วนะเปลี่ยนซีลเบ้าหัวฉีดนะซีล แป๊บหัวฉีดทั้ง4ตัวเลยนะอย่างละ4นะฝาวาล์ว1ตัวนะ ทีนี้ จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ อันนี้ก็จะสตาร์ทยาวหน่อยนะเพราะว่า ปั๊มน้ำมันยังไม่ได้จี้ตรงเลย จี้ยังไม่ได้จี้นะครับทีมงานยังไม่ได้จี้หมายความว่า ต้องใช้สายไฟ จิ้มมาตรงนี้นะมองเห็นไหมครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะว่าผมจิ้มตรงไหนนะ นี่นะครับ เป็น รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราจิ้มเข้าไป ต่อตรงนี้เองนะ เพื่อให้น้ำมันเดินทางมารอที่ ปั๊มนะ ประมาณนี้นะฮะ ไปต่อนะเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะหลังจิ้มไปสักพักหนึ่งแล้วนะน้ำมันมารอแล้วนะสตาร์ทเลยครับ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะเสียงนิ่มกริบเลยนะต่างจากตอนแรกนะจะมีเสียงเคกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงกลับเข้าไปนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์นิ่ง เดินนิ่งเรียบร้อยแล้วนะก็ จะทำการ หนึ่งเลยนะเราถอด หัวฉีดออกมาทำนะก็จะทำการลงทะเบียนหัวฉีดไปเลยนะครับแล้วก็ เคลียร์โค้ดนะฮะ แล้วไฟรูปเครื่องยนต์ที่โชว์มาจะดับลงไหมนะฮะ แล้วเครื่องยนต์จะเร่งได้ไหม นะมาดูด้านในนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคลียร์โค้ดออกนะฮะ เคลียร์โค้ดออกเลยนะครับ ลองเคลียร์เลยนะครับทำเสร็จแล้วต้องเคลียร์อย่างเดียว เคลียร์โค้ดตัวนี้นะกดเคลียร์เลย กดตกลงนะครับปึ้ง ว่าเราเคลียร์ด้วยวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เคลียร์ไม่ดับนะฮะ ผมจะลองทำการดับเครื่องยนต์นะครับ อย่างนี้ดับเครื่องยนต์จึ๊ก เปิด on ก่อนนะฮะ ผมจะเปิด on แล้วก็ทำการเคลียร์นะครับ ตึก ตกลง มี2วิธีในการเคลียร์โค้ดนะครับ อันนี้ดับไปแล้วนะฮะ ใช้วิธีดับเครื่องยนต์เปิดสวิตช์ on แล้วก็เคลียร์โค้ดนะครับ ก็ไฟรูปเครื่องยนต์บนหน้าปัดดับลงไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ต่อไปนะเดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อนเสียงดังนะครับ ต่อไป เราจะลอง supply หรือ running นี่เลย ครับ ใช่ ตกลง นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ก็ supply หรือ running ปั๊มหรือว่าหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่ ติดง่ายนะสังเกตว่าติดง่ายนะครับไม่ได้ลากยาวเหมือนเดิมแล้วนะ รออีกที นี่ชึ่งเดียวเลยนะครับ จบงานนะคันนี้เดี๋ยวผมออกวิ่งทดสอบนะครับวิ่งทดสอบดูอีกทีนะแล้วก็ จะดูว่ามีอะไรรั่วซึมไหมนะดูตามรางแป๊บน้ำมันท่อน้ำมันนะต่างๆ ถ้าไม่มีรั่วซึมก็จะจัดส่งลูกค้านะครับผม เดี๋ยวไป วิ่งทดสอบด้วยกันนะครับ ว่าจะปูดปาดวิ่ง smooth smart ไหมนะครับผม ครับผม จบงานแล้วนะเชฟโรเลตนะครับ FC ทำ Air 4นะเปลี่ยน Air 4ใหม่1ตัวนะแล้วก็ชุดสายไฟ ไล่ใหม่หมดแล้วตัดต่อแล้วนะครับแล้วก็ อินเตอร์1ตัวนะไม่จบนะหมดไป10,000 กว่าบาทแล้วอินเตอร์ Air 4นะทำสายไฟ จบไป10,000 กว่าบาทแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ เลยมา ที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับจัดจบงบไม่บานปลายให้เลยนะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างแล้วก็เพจ Facebook นะฮะ ชื่ออู่แง้เจริญการช่างเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.